G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ พบกับ อิงที่ overclockzone dot com นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเมนบอร์ดอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นชิปเซ็ต แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ จากทาง Signature Series ของ ASUS นะฮะ ตัวนี้สำหรับ แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ เอ นะครับ ก็เป็น ถือว่าเป็นรุ่นที่ราคาจับต้องได้มากที่สุดนะครับ ในของซีรีส์ Signature จากทาง ASUS นะฮะ ฟังก์ชันเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูครับ มาดูหน้ากล่องกันก่อนนะครับ ธีมก็จะเป็นธีมกล่องสีดำนะครับ มีโลโก้ แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ เอ five way Optimization และรองรับ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง สิบ กิกะบิตนะครับ ฟังก์ชันหลักๆของบอร์ดตัวนี้ แล้วก็มีบอร์ดอยู่บริเวณทางด้านซ้ายของกล่องตรงนี้นะครับ เป็นรูปของตัวบอร์ดเลย ทางด้านหลังนะครับ ก็จะบอกว่าเขา support อะไรบ้างและมีจุดเด่นคืออะไรนะครับ หลักๆก็คือ five way optimization หรือว่า หลักๆจะเป็นการฟังก์ชันการ tweak หรือว่าอะไรง่ายๆนะครับ การปรับรอบพัดลม การควบคุมการจ่ายไฟหรือว่าควบคุม clock ของ ซี พี ยู นะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำได้โดยง่าย การ support ในส่วนของ เอ็ม ดอท ทู และ NVMe พี ซี ไอ Express RAID Support นะครับ ก็คือเราสามารถ RAID ในส่วนของอุปกรณ์ High Performance Storage ได้นะฮะ และยังมี ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง on board ด้วยนะครับ ซึ่งความเร็ว สิบ กิกะบิตนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแกะกล่องให้ดูครับ มาดู bundle กันทีละชิ้นนะครับหนึ่งก็คือในส่วนของ ซี พี ยู Installation Tools นะครับ หรือว่าอุปกรณ์การใส่ ซี พี ยู ง่ายๆนั่นเอง ถัดมา อันนี้นะครับจะมีสาย SATA สองเส้นนะฮะ อีกอันจะมี หนึ่ง เส้นนะครับ ก็คือ สอง ชุด ชุดหนึ่งมี สอง เส้น อีกชุดหนึ่งมี หนึ่ง เส้นนะครับ ทั้งหมด สาม เส้น คู่มือ User Guide นะครับ หรือว่ารายละเอียดคู่มือการใช้งานอะไรต่างๆ โดยละเอียดนะครับตรงนี้ อันนี้จะเป็นฝาปิด Back ไอ โอ Panel นะครับ หรือว่า ไอ โอ Shield ก็ขอตินิดนึงว่ามันค่อนข้างคมนะครับ ระวังบาดมือด้วยนะฮะ เวลาประกอบเคสอาจจะมือแหกกันได้ อันนี้จะเป็นตัวเสียบ jumper นะครับ ให้รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ เวลาเราต่อกับเคสจะได้ง่ายขึ้น Bridge NVIDIA เอส แอล ไอ นะครับ มีโลโก้ ASUS ตรงนี้ บอร์ด แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ จะรองรับในส่วนของฟังก์ชันการ์ดจอ เอส แอล ไอ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ bridge มาด้วยเช่นกัน อันนี้จะเป็นคู่มือเกี่ยวกับของอุปกรณ์ storage เอ็ม ดอท ทู อะไรอย่างนี้นะฮะ ถัดมา ดี วี ดี Bundle นะครับ โปรแกรมอะไรต่างๆอยู่ในนี้ และสุดท้าย น็อตที่ใช้งานกับ เอ่อ storage เอ็ม ดอท ทู นั่นเองนะครับ ตรงนี้ หน้าตาของตัวบอร์ดนะครับคร่าวๆก็จะเป็นธีมดำตัดขาวนะครับตัว พี ซี บี จะเป็นสีดำในส่วนของ Heatsink จะเป็นฝาครอบสีขาวนะครับทางด้านบนนี้จะเป็นพลาสติกนะฮะครอบมาบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็น sink MOSFET อลูมิเนียมนะฮะสีค่อนข้างเหมือนโครเมียมเข้มๆหน่อยนะฮะ sink บริเวณทางด้านล่างก็เช่นกันนะครับเป็นอลูมิเนียมในส่วนของข้างบนก็จะเป็นวัสดุโลหะปิดมานะครับข้อดีของสีขาวนี้ก็สามารถใช้กับการตกแต่งเคสได้ทุกรูปแบบนะครับจะใช้ไฟ แอล อี ดี สีอะไรก็ไม่มีขัดหูขัดตากันนะครับเพราะว่าสีขาวนั้นจะเข้าได้กับทุกสีอยู่แล้วแต่ว่าตรงนี้จะเป็นพลาสติกครอบนะครับสามารถแงะออกมาได้อยู่นะฮะ ในส่วนของด้านบนนะครับเริ่มกันที่ ซี พี ยู Socket แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นะฮะรองรับ ซี พี ยู Intel Skylake S หรือว่า Generation ที่ หก นั่นเองนะครับ ภาคจ่ายไฟทั้งหมด สิบ เฟสนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตรงนี้มีคุณภาพสูงนะฮะตัวโช้คมีคุณภาพสูงแล้วก็ในส่วนของ capacitor นะครับจะเป็นแบบ Solid Dark Cap ทั้งหมดนะครับมีคุณภาพตรงนี้ แรม นะครับแรมของเขารองรับ หกสิบสี่ กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ บัสสูงสุดที่ สามพันสี่ร้อย ในโหมด โอ ซี นะครับแบบ อี ดี ซี Non อี ดี ซี Unbuffer นั่นเองนะฮะ Dual Channel ตรงนี้นะครับรับเอ่อยี่สิบสี่ pin จาก Power Supply และปุ่ม MemOK อยู่บริเวณนี้นะฮะสำหรับเวลาเราเสียบแรมใหม่เอ่อ reset ค่าต่างๆนะครับกดดูแล้วก็ทางด้านบนนะครับจะเป็น แปด pin จาก Power Supply นั่นเอง Expansion Slot นะครับตามแบบฉบับของ แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะฮะตัวหลักบนสุดจะเป็น เอ็กซ์ สิบหก นะครับทางด้านล่างจะเป็น เอ็กซ์ แปด นะครับแต่ว่าถ้าเราต่อในส่วนของ เอส แอล ไอ นะครับก็จะเป็น เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ แปด นะครับโดยที่ NVIDIA เขา require มาว่าเราต้องการ เอ็กซ์ แปด สอง ตัวนะครับถ้าต่อ เอส แอล ไอ แต่ว่าถ้าจะต่อ Crossfire X สามารถทำได้ สาม ตัวนะครับโดยที่ข้างบนจะเป็น เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ สี่ และ เอ็กซ์ สี่ นะฮะสำหรับ Crossfire ที่เหลือจะเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับตรงนี้ สาม ตัวอย่างที่เห็น อันนี้นะครับมาดูในส่วนของ storage ต่อไปนะครับเริ่มแรกที่ เอ็ม ดอท ทู นะครับตรงนี้รองรับ เอ็ม ดอท ทู เช่นกันทุกขนาดเลยนะฮะ Storage SATA นะครับรองรับอยู่ที่หก กิกะบิตทั้งหมดนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอร์ตนะครับโดยที่ สอง พอร์ตหรือว่า หนึ่ง ชุดจะแบ่งไปเป็นในส่วนของ SATA Express นะครับมีเขา label มาด้วยว่า โอ เอส Drive ให้ให้เสียบอันนี้นะฮะก็ลองทำตามเขาไปดูนะครับประสิทธิภาพแตกต่างกันยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ทางด้านล่างนะครับก็มีแอบซ่อนอยู่เช่นกันนะครับในส่วนของ power switch นะฮะโดยที่เราจะเปิดเครื่องได้โดยการกดปุ่มนี้นะครับง่ายๆเลยเช่นเดียวกับบอร์ดรุ่นใหญ่ๆนะฮะอันนี้ก็มีมาให้ด้วยนะฮะที่เหลือนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นในส่วนของพวก ยู เอส บี ต่อออกหน้าเคสอะไรอย่างนี้นะฮะ ในส่วนของ Back I O Panel นะครับเริ่มกันที่ฝั่งซ้ายของกล้องตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง พอร์ต Display Port เอช ดี เอ็ม ไอ ดี วี ไอ วี จี เอ นะฮะถัดมา จะเป็นในส่วนของ พี เอส ทู นะครับซึ่ง พี เอส ทู นี้เราต่อได้ทั้งเมาส์และคีย์บอร์ดนะครับเขียวและม่วงเลย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง ช่องนะฮะตรงนี้จะเป็น Gigabit LAN นะครับซึ่งรองรับฟังก์ชัน Turbo LAN ด้วยนะฮะโปรแกรมของเขาจะ tweak เวลาสมมุติเราเล่นเกมอย่างนี้นะครับเขาก็จะ set priority ให้แพ็กเกจของเกมเรานั้นไปก่อนนะครับทำให้ไม่มีการ lag หรือว่า ping ที่ต่ำนั่นเองนะฮะเวลาเราใช้งานด้วยแล้วก็เล่นเกมด้วยนะฮะ ทางด้านล่างนะครับจะเป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะฮะซึ่งมีความเร็วอยู่ที่ สิบ กิกะบิตนะฮะมีทั้ง Type A และ Type C บริเวณนี้อย่างที่เห็นเลยนะฮะ Audio out นะครับก็จะมี สามจุดห้า มิล แล้วก็ Optical นะฮะซึ่งทั้งหมดนี้คุมโดยชิปเสียง Crystal Sound ซึ่งจะให้ดูต่อไป ระบบเสียงของเขานะครับก็จะเป็นระบบเสียง Crystal Sound นะครับซึ่ง Crystal Sound นี้เขาเน้นคำว่า Crystal เลยนะครับ Crystal Clear Clean Power นะครับก็คือในส่วนของการลด distortion หรือว่าเสียงอะไรต่างๆที่มันเพี้ยนหรือว่าพวก noise นะฮะจะเอาพยายามเอาออกให้มากที่สุดนะครับทำให้เสียงเราใสเหมือนคริสตัลนั่นเองนะฮะแล้วก็มีในส่วนของ Audio Enjoyment ซึ่งเป็น Premium Amplifier on board นะครับก็คือตัว Amplifier ของชิปเสียงนี้จะเป็นแบบมีคุณภาพสูงรวมถึง Capacitor จะเป็นในส่วนของแบบ Japanese made ด้วยนะครับหรือว่าแคปของญี่ปุ่นนั่นเองสำหรับ แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ เอ ตัวนี้นะครับจากทาง ASUS ก็เป็น Motherboard ที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะครับฟังก์ชันที่ครบครันนะครับไม่ได้เน้นในกลุ่มเกมเมอร์หรือว่าเน้นในกลุ่ม Enthusiast เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเน้นการใช้งานทั่วไปสำหรับคนที่ต้องการจะใช้ฟังก์ชันในส่วนของ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะฮะที่มีความเร็วสูงถึง สิบ กิกะบิตแล้วก็ในส่วนของ five way optimization หรือว่าการปรับแต่ง Motherboard ให้มีการประหยัดพลังงานและมี efficiency สูงในการใช้งานนะครับหรือพูดง่ายๆว่าเกมเมอร์ก็ได้ใช้งานระดับทำงาน Serious Serious ก็ได้นะครับส่วนค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับถือว่าเป็นบอร์ดที่ระดับราคาไม่สูงมากสำหรับ แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะฮะอย่างนั้นต้องขอบคุณทางบริษัท ASUS ประเทศไทยด้วยนะครับที่ได้ส่งบอร์ดตัวนี้มาให้ทดสอบอย่างไรวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอลาเพื่อนไปก่อนพบกันใน episode หน้าสวัสดีครับ